เมื่อวานนี้ที่กรุงเทพมหานครรายงานบอกว่ามีฝนตกปานกลางถึงตกหนัก มีฝนตกหนักในพื้นที่เขตหนองจอกค่ะ ลาดกระบัง มีนบุรี สะพานสูง บึงกุ่ม คันนายาว ลาดพร้าว บางเขน ดอนเมือง หลักสี่ จตุจักร บางซื่อ บางพลัด เคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ต่อเนื่องถึงนู่นนะคะอำเภอบางกรวย อำเภอเมืองนนทบุรี ปริมาณฝนสูงสุดนะคะ เขตดินแดงค่ะ 96.5 มิลลิเมตรนะคะ ก็เลยทำให้น้ำท่วมขังรอการระบายรวม 5 จุดด้วยกันคุณธีรเดช
5 จุดนี้นะฮะ คุณผู้ชมลองดูนะครับเพิ่มเติมกันมาได้นะครับถนนประชาสงเคราะห์ครับบริเวณตลาดห้วยขวางเขตดินแดง มีถนนรัชดาภิเษกนะครับบริเวณแยก นะเทียมร่วมมิตรเขตห้วยขวาง มีถนนพระราม 6นะครับช่วงลงทางด่วนเขตพญาไท มีถนนรามคำแหงนะครับบริเวณซอย 1-3 เขตสวนหลวง มีถนนราชวิถีนะครับบริเวณเชิงสะพานกรุงธนเขตดุสิตนะฮะ คือต้องขอบคุณนะครับภาพจากจสร้อยนะครับแล้วก็ประชาชนที่มีการส่งต่อกันในโซเชียลเน็ตเวิร์ก ซึ่งเป็นประโยชน์นะฮะต่อสาธารณชนอย่างที่ได้เห็นกันนะฮะดูภาพมุมสูงฮะว่าวานนี้เนี่ยโอ้โห ดูฮะ
ดิฉันเป็นหนึ่งในนั้นค่ะ
<laughs> จิ้มหาไม่เจอเลยใช่ไหมว่าแน่นกันเหลือเกิน
ต้องซื้ออะไรไปกินในรถ
โอ้ถ้าเกิดว่าปวดท้องหนักท้องเบาขึ้นมานี่แย่เลยนะ
ต้องเข้าห้องน้ำก่อนเลยก่อนที่จะสตาร์ทรถเลยนะคะ
<laughs> แล้วตกเนี่ยในช่วงของเวลาเลิกงานเลิกเรียนแบบนี้ แถวลาดพร้าวนี่นะฮะเห็นนะท้องฟ้าโอ้โหมืดตึ๊บ แล้วตกมาทั้งลมทั้งฝนนี่แรงเหลือเกิน ไปเห็นภาพที่แถวอสมทนะ
ค่ะแยกอสมท
โอ้โหน้ำนี่ท่วมรถแบบแทบจะมิดเลยนะฮะ
คือรถเนี่ยไปจอดอยู่แล้วตรงจุดนั้นทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์น้ำก็ท่วมไปเกือบจะครึ่งคันรถยนต์รถจักรยานยนต์ไม่ต้องพูดถึงพอดีว่ามีรถใหญ่ผ่านมาพอดีคงจะเป็นรถใหญ่รถยกสูงอะค่ะ
โอ้ ครับ โอ้
แล้วก็ใช้ความเร็วน้ำมันก็เลยกระเพื่อมแรงถึงขนาดทำให้รถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่จมน้ำอยู่ครึ่งคันล้มจมลงไปในน้ำกันระเนระนาด
ครับ ครับ โอ้โห
หลายสิบคันอันนั้นเป็นภาพที่แยกอสมทเมื่อวานนี้อันนี้เนี่ยผู้ใช้รถใช้ถนนยังดียังอยู่ในรถ
ครับ
แต่คนที่รอรถสาธารณะอยู่ตามป้ายรถเมล์ล่ะ
อืม อืม
คนที่รอใช้บริการรถไฟฟ้ารถไฟใต้ดินล่ะเปียกฝนด้วยรอนานด้วย
อืม ฮะ
เนี่ยค่ะใช้เวลากันพอสมควรกว่าจะกลับถึงบ้าน
นี่ไงก็มีคุณผู้ชมของเราเนี่ยถามมาบ่อยๆ ตกลงแล้วเนี่ยอุโมงค์ยักษ์ของกทมนั้นเป็นยังไง เราก็ถามคุณวิริศให้นะฮะเพราะคุณวิริศเนี่ยเขาลงพื้นที่ไปตรงนั้นบ่อยบอกใช้ได้ แต่ว่ามันต้องพัดเอาน้ำพวกนี้เอาเข้าไปในอุโมงค์ยักษ์มันจะได้แบบระบายได้แบบเร็วๆ แต่อย่างที่เห็นในหลายๆจุดที่เรารายงานมาครับนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะ ยังมีจุดอื่นอีกนะครับที่บางทีเนี่ยไม่ได้ปรากฏอยู่ในโซเชียลเน็ตเวิร์กแต่ว่าประชาชน เขาได้รับความเดือดร้อนเหลือเกิน นะครับติดอยู่ในรถไม่พออย่างที่คุณวิสาบอกนะคนที่ต้องมายืนรอโอ้ลมก็พัดแรงหลบแล้วหลบอีกก็หลบไงก็ไม่พ้นอ่ะ
น้ำกระเด็นมาก็มีฝนก็ตกลงมาซ้ำรอรถก็นานด้วยมืดก็มืดที่ทำงานมาเหนื่อยๆนะคะเอาให้กำลังใจกันทีนี้จุดหนึ่งที่มีรายงานว่าน้ำท่วมคือจุดที่อ่อนไหวมากๆจุดหนึ่งคือถนนรัชดาภิเษกเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ต่ำบางจุดเนี่ยเป็นพื้นที่แอ่งกระทะอย่างบริเวณหน้าศาลอาญารัชดาเนี่ยค่ะ
ครับ ฮะ ครับ ฮะ
คือตกแป๊บเดียวเนี่ยท่วมแล้ว
ไวมาก
ผู้สื่อข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปสำรวจกันหน่อยว่าทางกทมเนี่ยจัดการยังไง
คือเจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานครนะครับเขาพยายามที่จะแก้ไขปัญหานะเร่งติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อเร่งระบายน้ำท่วมมาแบบว่าในพื้นผิวของการจราจร
ค่ะ
เนื่องจากว่าตั้งแต่ช่วงเย็นต่อเนื่องฮะถึงช่วงกลางคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีฝนตกหลายพื้นที่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับก็ส่งผลให้ในหลายจุดนั้นนะฮะมีน้ำท่วมขังครับเดี๋ยวพาไปดูอีกนะฮะคุณผู้ชมฮะอย่างที่บอกไปนะครับว่าจุดอ่อนไหวครับนักข่าวเราลงพื้นที่ไปสำรวจถนนรัชดาภิเษกเนี่ยนะฮะเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีปัญหาน้ำท่วมขัง แล้วช่วงกลางคืนที่ผ่านมานะครับโอ้ยฝนตกต่อเนื่องเลยแหละ เท่าที่ว่าทีมข่าวออกไปสำรวจนะฮะพบว่าบริเวณถนนรัชดาภิเษก โดยเฉพาะจุดตรงข้ามศาลอาญารัชดาที่เคยมีปัญหาน้ำท่วมขังทุกครั้ง ที่มีฝนตกในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับการระบายน้ำเนี่ยนะฮะก็ทำได้ดี ในช่วงคืนที่ผ่านมาคือว่าไม่พบปัญหาน้ำท่วมขังในจุดนี้ ส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับบริเวณถนนพระราม 9เนี่ยนะฮะซอย 7 หรือว่าซอยอสมทเนี่ยนะฮะ ในจุดนี้เนี่ยตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาครับเจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานครติดตั้งเครื่องสูบน้ำ เพื่อเร่งระบายปริมาณน้ำขังพื้นผิวการจราจร โดยที่ในจุดนี้ฮะน้ำลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ต้องให้กำลังใจ เจ้าหน้าที่กทมกันหน่อยนะครับแต่ว่าเราก็ฉายเห็นนะครับว่าพอธรรมชาติมาเป็นแบบนี้เนี่ยปริมาณน้ำฝนนะมากกว่า 90 มิลลิเมตรใช่ไหมฮะโอ้โห
ค่ะ
แป๊บเดียวเท่านั้นล่ะครับ หนักเลยนะฮะอ่วมเลยฮะแต่ว่าจุดนี้เนี่ยจริงๆแล้วน้ำท่วมขังบ่อยนะ ไปสำรวจแล้วนะครับลดลงไป นะบางพื้นที่ที่บอกว่า น้ำท่วมเกือบมิดคันรถเลยจอดรถเอาไว้เนี่ย ขยับไม่ทันละเพราะบางคนก็มีภารกิจไปทำงานกันด้วยไง
ค่ะอุโมงค์ระบายน้ำของกรุงเทพมหานครที่คุณวิริศอธิบายที่คุณถามเมื่อวานนี้ก็ชัดเจนนะคะว่าอุโมงค์เนี่ยยังใช้ได้เพียงแต่ว่าท่อที่จะส่งไปถึงอุโมงค์ระบายน้ำที่จะไปจากถนนจุดต่างๆลำคลองสายต่างๆเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ อืม
ท่อมันยังเล็กอยู่แล้วบางทีมันมีสิ่งไปอุดตัน
อืม อืม
น้ำที่ท่วมขังพื้นผิวการจราจรเนี่ยค่ะไม่สามารถที่จะลงท่อ
เออ
แล้วเส้นทางจากท่อก็ไม่ใช่ท่อส่งตรง
ครับ
ท่อเดียวจะไปถึงอุโมงค์ระบายน้ำซะที่ไหนล่ะ
เออ
คือมันหลายท่อค่ะเส้นทางการเดินทางมัน ยาวไกล
เออ
แล้วก็ยังเป็นท่อเล็กๆอีกด้วยแล้วเผื่อมีอะไรไปอุดตันอีกนะคะกว่าที่น้ำที่ท่วมขังอยู่ในพื้นผิวการจราจรจะไหลลงท่อจากท่อไหลลงสู่อุโมงค์ระบายน้ำมันก็เลยค่อนข้างที่จะยากแล้วก็มีอุปสรรคต้องใช้เวลา
เออ เออ เอออุโมงค์ใช้ได้นะ แต่น้ำกว่าจะไปถึงเนี่ยต้องผ่านขั้นตอนเยอะ <laughs> อย่างนั้น อ้าวถือว่ามาโทษพวกเรากันเองหรือเปล่าทิ้งขยะ ใช่ไหมทำให้ท่ออุดตันไหม
ไม่ทิ้ง
ไม่ทิ้งใช่ไหมเพราะเดี๋ยวนี้ใช้แบบว่าเป็นถุงผ้าแล้วไง
แต่ว่า ใช่
ไม่ใช้แบบว่าพลาสติกแล้วก้งแก้วนี้เปลี่ยนหมด
แต่ว่าบางทีมันก็มีขยะที่มากับน้ำคือสมมุติว่าล้นคลอง
เออ ครับ
เล็กๆต่างๆหรือว่าใบไม้เศษใบไม้จริงๆก็มีเจ้าหน้าที่คอยเก็บกวาดแต่ว่ามันต้องมีบ้างตามธรรมชาติเนี่ยอาจจะไปอุดตันแล้วที่สำคัญคือถ้าฝนตกเยอะ
อืม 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 ครับ
แต่ท่อมันเล็กยังไงมันก็รับน้ำไม่ทัน
อืม
ก็เกิดภาวะน้ำท่วมขังรอการระบายกันขึ้นมานะคะตรวจสอบล่าสุดเช้าวันนี้สามารถที่จะเดินทางไปทำงานทำธุระกันในกรุงเทพมหานครได้ตามปกติแล้วนะคะเช้านี้ไม่มีฝนตกลงมาเติมก็ขึ้นอยู่กับว่าในพื้นที่ของท่านเนี่ยระบายน้ำกันหมด
ครับ ครับ เออ
100% แล้วหรือยัง
ฮะ